พี่หนุ่มนะครับเอาเรื่องเรื่องเรื่องฟ้องร้องก่อน
ตอนนี้เป็นไงบ้างคดีความ
เหตุใดทำไมถึงตัดสินใจ
ฟ้องครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้คือพี่หนุ่มเป็นคนที่อารมณ์มารวยคือแบบอ่ามองผ่านได้หรือแต่ทำไมครั้งนี้มันถึง
คือคือถ้าเกิดว่าตามตามตามดูตัวพี่จริงๆอ่ะพี่อ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากจะไป ไปฟ้องร้องใครหรือไปอะไรกับใครโดยเฉพาะคนในวงการด้วยกันเนี่ยจริงๆแล้วพี่ก็ไม่อยากไปไปยุ่งไม่อยากจะไปฟ้องไม่อยากจะไปแบบมีปัญหาอะไรด้วยนะครับเพราะว่าก็เข้าใจแหละในบริบทของของ เอ่อเอ่อการทำงานหรือความเข้าใจผิดกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆแล้ว พอมาเป็นอันเนี้ยมันพี่รู้สึกว่ามันมันเป็นบางมันเป็นเรื่องบางเรื่องที่มันดูดูไม่เหมาะและดูไม่ควรและดูเป็นเรื่องของการเข้าใจในบางเรื่องไปเอง นะครับแล้วก็พี่เองก็พยายามชี้แจงพยายามพูดไปแล้วหลายครั้งแต่มันก็ไม่จบสักทีพี่ก็เลยรู้สึกว่า พี่ควรจะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่มาเป็นคนกลางในการในการบอกแล้วกันว่าจะต้องเอายังไงกันต่อไป พี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นศาลน่าจะดีที่สุด แค่นั้นแหละครับ
แต่จริงๆก่อนหน้านี้ก็มีการคุยผ่านคนดูแลงานของเขา
เอ่อใช่ครับใช่ครับแต่ว่าก็อย่างว่าแหละครับก็คือคือพี่ก็ไม่รู้ว่า message ที่เราส่งไปและคำพูดของเราการสื่อสารเนี่ยมันจะไปถึงอีกฝั่งหนึ่งยังไงแต่เจตนาเราเราไม่มีเจตนาร้ายเลยตั้งแต่แรกเพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้พูดถึงบุคคลอีกบุคคลหนึ่งอยู่แล้วแต่เขากลับมาคิดว่าเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอันนี้ตอบไม่ได้
อ่ะการสื่อสาร
นะฮะแต่ที่แน่ๆคือหนึ่งมันไม่ได้มีการ ขอโทษ นะครับเอ่อสองเนี่ยพี่ไม่ได้มีการไปบังคับขู่เข็นใครให้ไปทำอะไรแบบไหนหรือไปข่มขู่ใครทำแบบไหนอะไรเงี้ยซึ่งพี่ว่าคำพูดเหล่านี้มันดูมันดูเป็นการเอ่อกล่าวหาพี่ไปนิดนึงอะไรเงี้ยครับ
ตรงจุดไหนที่พี่หนุ่มรู้สึกว่ามันต้องฟ้องเพราะอย่างบางคนรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแค่การสื่อสารผิดพลาดแต่อยู่ดีๆมัน
คือจริงๆแล้วมันก็เรื่องพวกนี้มันคุยกันได้หมดนะครับเพราะตัวพี่เองเนี่ยพี่ก็มีคนชอบไกล่เกลี่ยอยู่แล้ว
หลังบ้าน
เอ่อพี่เป็นคนชอบไกล่เกลี่ยถ้าสังเกตได้จากในรายการพี่ก็พยายามที่จะแบบให้คนได้ไกล่เกลี่ยกันเพราะว่า เอ่อทุกวันนี้เอาตรงคือศาลท่านเหนื่อยมากแล้วแหละคือท่านก็มีคดีเยอะแยะมากมายปัญหาแบบขี้หมูราขี้หมาแห้งพี่ว่ามันถ้ามันจบกันได้ก็ก็จบกันไปอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจากคนที่แบบพยายามไกล่เกลี่ยในรายการกลับกลายเป็นตัวเองก็ต้องเอาเรื่องไปให้ศาลท่านเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มัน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 หลีกไม่ได้ก็ไม่รู้ทำยังไงครับ
หลังหลังจากที่ฟ้องไปแล้ว
ติดต่อมาบ้างไหมคะ
มีแบบว่าเขาได้ติดต่อกับได้ได้พูดคุยกันบ้างหรือ
เออติดต่อกลับมา
เอ
ยังพี่หนุ่ม่
อไม่ไม่อะครับก็ก็ก็เราก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ติดต่ออะไรกันนะครับก็คงไปพูดกันในกระบวนตามกระบวนการเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวก็ต้องไปดูที่ศาลศาลท่านก็อาจจะมีการไปเรียกไปไกล่เกลี่ยไปคุยอะไรกันก็เดี๋ยวก็ว่าไปตามนั้นก็เดี๋ยวไปดูว่าอะไรยังไงแต่ถ้าเกิดว่ามันจบกันไม่ได้ก็ว่าไปตามกระบวนการเท่านั้นครับ
นี้ยังให้โอกาสไหมหมายถึงว่าถ้าเกิดคุยกันหลังไมค์หลังจากนี้เขาจะขอติดต่อ
ถ้าไกลเกลี่ยได้หรือว่า
เจรจาได้ไหมคะ
คือคือตัวพี่อ่ะ คือแต่หนึ่งคือด้วยอายุของพี่เองคือพี่ก็ถือว่าพี่ก็เป็นรุ่นพี่นะครับคือเพราะฉะนั้นเนี่ย อันไหนที่รุ่นน้องแบบอยากจะคุยกับพี่อ่ะพี่ก็ยินดี
อืม
นะครับเพราะว่าพี่เองก็ไม่ใช่คนที่แบบจะไม่มีเหตุผลคือเรื่องพวกนี้มันมันคุยกันได้หมด มันเป็นเรื่องอย่างที่บอกนะเป็นเรื่องที่มันไม่ได้มันไม่ได้มีอะไรเลยอ่ะ เออเพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องมา คุยกันมาปรับความเข้าใจกันมาดูข้อเท็จจริงกันอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเองครับคือไม่ได้มีอะไรเลย
อืมอันนี้ฟ้องในกรณีหมิ่นประมาทใช่ไหมครับผม
ครับ
แล้วเขาได้มาฟ้องกลับไหมครับหรือว่า
ก็เป็นสิทธิ์ของเขา
อืม
นะครับ
แสดงว่าในกระบวนการถ้าถึงตอนศาลให้ไกล่เกลี่ยก่อนขึ้นศาลเราก็สามารถทำได้
ก็ทำได้ครับคือคดีนี้ผมว่าเป็นคดีที่พี่ว่าเป็นคดีที่ไกล่เกลี่ยกันได้พูดคุยกันได้หรือถ้าเกิดว่าคิดว่าจะไม่ไกล่เกลี่ยก็ก็ไปต่อได้
อืม
ก็ไปก็ไปดูให้มันสุดทางว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับเพียงแต่ว่าพี่แค่รู้สึกว่าพี่ก็ปกป้องสิทธิ์ของพี่ในต้องขออนุญาตนะในคำพูดบางคำในคำพูดบางคำเพราะว่าเวลาไปขึ้นศาลเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเอาเรื่องราวทั้งหมดบริบททั้งหมดมารวมกันนะมันคือเป็นคำพูดบางคำแต่ว่า
อืม
มันเป็นการหมิ่นประมาทหรือกล่าวหาเราหรือเปล่าหรือละเมิดเราหรือเปล่าเท่านั้นเอง
อันนี้คือคำพูดที่เขาโพสต์ไม่ใช่มาจากแชทใช่ไหมครับผม
คำพูดที่เขาโพสต์
แล้วพี่หนุ่มรู้สึกไงการที่เขาเอาแชทที่คุยกันสองคนหมายถึงกับคนอื่นมาลงด้วยนู่นนี่นั่นเพื่อจะมา
มันเป็นมันเป็นเรื่องราวของการประกอบกันมากกว่าว่าในสิ่งที่เขาพูดมันคือยืนยันว่าคือตัวเรา
อืม แต่ก็ยังไม่ได้คุยกับคนกลางที่เป็นผู้จัดการคนนั้นเลยใช่ไหมครับ
เอ่อยังครับก็เท่านี้แต่ก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่ามันไปถึงตรงจุดนั้นก็คงจะต้องมีหมายศาลไปเรียกเขามาอยู่แล้วเพราะก็เชื่อว่า ส่วนหนึ่งคนกลางเองก็อาจจะลำบากใจถ้าเกิดว่าจะต้องไปเป็นพยานให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งถูกไหมครับก็ศาลก็น่าจะให้ศาลอะออกหมายเรียกมาเพื่อจะให้จะให้พูดข้อเท็จจริงแบบกลางๆที่สุดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
คือมันทุกอย่างต้องประกอบกันหมดแหละครับ
อืมอืมนอกจากน้องเขาเราติดใจคนกลางไหมครับที่อาจจะทำให้การสื่อสารหรือสร้าง
พี่พี่ไม่เคยติดใจ อย่างที่ถามว่าติดใจน้องแล้วคนกลางพี่บอกพี่ไม่เคยติดใจน้องเลย ไม่เคยมีในความคิดและมโนสำนึกของพี่เลยพี่แค่รู้สึกว่าในบางเรื่องเนี่ยคือถ้าเกิดว่ามัน มันเอ่ออาจจะล้ำเส้นพี่ไปนิดนึงหรืออาจจะแบบไม่ใช่ข้อเท็จจริงอย่างเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่แฟร์กับพี่
อืม
แล้วพี่รู้สึกว่าพี่ไม่สามารถที่จะคุยกับน้องได้จะ พี่จะยกหูไปหาในอดีต
อ่ะ
ที่เมื่อก่อนเนี่ยเคยที่ก่อนที่มันมี
อีกอ่ะมีมีเหตุการณ์ของน้องเขา
มีมีมีเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เคยให้คนติดต่อไปนะ
อืมอืม
เอ่อพอมาตรงเนี้ยพี่ก็พยายามทางเนี้ยก็ให้ติดต่ออีกแต่ว่าโดยตัวพี่เองพี่รู้สึกว่า ขอโทษนะคือพี่ไม่รู้ว่าทำไมพี่ต้องติดต่อไปอะ
อ่าอ่าอ่า
เออนึกนึกออกไหมว่าเพราะเรื่องมันไม่ได้มีอะไรแล้วพี่ไม่ได้พูดถึงน้องเขาอะแล้วก็เลยไม่รู้ทำไมถึงต้องติดต่อน้องไปอะไรเงี้ยก็แค่ถ้าเกิดน้องเข้าใจผิดแล้วก็ฝากไปบอกว่าเอ้ยน้องเข้าใจผิดนะไม่ได้เป็นแบบนี้
อ่า
แค่นั้นเองไม่มีอะไรทุกวันนี้ก็ไม่ได้ติดใจอะไรน้องเลย
เออก็เลยอยากถามว่าก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์กับน้องเขาเป็นระดับพี่น้องกันรู้คนรู้จักในวงการเดียวกันหรืออะไรยังไงครับ
พี่ไม่เคยรู้จักน้อง คือพี่ไม่ได้พี่พี่ไม่เคยเจอกันนะแต่ก็รู้ว่าน้องคือใครอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่เคยเจอกันไม่เคยไม่เคยทำงานร่วมกันเท่านั้นครับ
ณวันนี้รับคำขอโทษเป็นคำพูดไหมคะหรือว่าต้องรับเป็นการดำเนินคดี
ก็อย่างที่บอกแหละครับคือทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องว่าไปตามครรลองของมันว่าไปตามตอนนี้ทุกอย่างมันถูกนำเสนอไปที่ศาลแล้วก็แล้วแต่ศาลท่านจะพิจารณาว่าท่านจะเอายังไงต่อไปจะให้ไกล่เกลี่ยกันไหมหรือจะให้อะไรยังไงก็แล้วแต่หรือถ้าเกิดว่าเอ่อก่อนจะขึ้นศาลจะมีการพูดคุยกันพี่ก็ยินดีพี่ไม่ได้ติดอะไรเลยคือพี่บอกแล้วว่าพี่ พี่ไม่เคยคิดที่จะแบบว่าไปไปไปมีเรื่องมีราวอะไรกับคนในวงการด้วย
อืมอย่างแมตช์แรกเราจะได้เจอกันเมื่อไหร่ครับที่ศาลครับหรือว่ายังไม่มี
น่าจะช่วงเดือนกรกฎาคมแต่ว่าน้องอาจจะยังไม่ต้องไปมั้งฮะไม่แน่ใจ
ก็คือส่งตัวแทนไป ถ้าเป็นในฝั่งน้องเออสำหรับพี่หนุ่ม
ใช่อาจจะต้อง ใช่มันเป็นมันเป็นพอไปพอไปไต่สวนมันต้องเป็นฝั่งของโจทก์ก่อน
อ๋อ
อือฮึ ครับ
อ่ะพี่หนุ่มขอขอถามอีกเรื่องครับเรื่องล่าสุดที่บอกเรา มี
วีวีเวียนทีมงาน
ทีมงาน
คือไอ้เรื่องวีนทีมงานเนี่ยคือ คือก็อยากให้เข้าใจด้วยว่า คือตัวพี่เองก็เหนื่อยเนาะคือมันเหมือนเราทำงานอยู่คนเดียว คือเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะมีทีมงานนะก็คือต้องช่วยกัน support แต่ก็เป็นธรรมดาแหละครับว่ามันเป็นรายการสด มันไม่สามารถที่จะระหว่างถ่ายรายการอ่ะ cut cut แล้วไปนั่งพูดกันก่อนว่าต้องอย่างนี้งี้แล้วกลับมานั่งถ่ายกันใหม่ได้มันเป็นมันไม่มีทางเป็นแบบนั้นถูกไหมฮะ คือถ้าพูดไปมันคือจะไปว่าทีมงานตัวเองแต่ไม่เป็นไรหรอกคือเจอหน้าก็ด่ามันต่อหน้าอยู่แล้ว <laughs> คือคือคือก็ดีก็คือจะได้พูดตรงนี้ให้ฟังด้วยคืออย่างนี้อธิบายฟังง่ายๆเลยคือ อยากให้เข้าใจเปรียบเทียบดูสมมติพี่เป็นเชฟ
อ่าอ่าอ่า
พี่เป็นเชฟ พี่เนี่ยกำลังผัดเครื่องแกงอยู่ในกระทะร้อนๆเลย แล้วพี่บอกลูกมือว่าเฮ้ยขอเครื่องปรุงอันนี้หน่อย แต่เครื่องปรุงไม่มา เมื่อไหร่จะมาไม่มาไม่มาเครื่องแกงที่พี่ทอดอยู่มันจะมันจะไหม้ไหมล่ะ
อ่า
เข้าใจไหมฮะ คือถ้าคุณจะบอกว่าอ๋อคุณก็หรี่ไฟสิแล้วยกกระทะออกก่อนมันไม่ใช่วิถีของเชฟ
อืม
แล้วอีกอย่างคือเราทำรายการสดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือทีมงานทุกคนน่ะรู้อยู่แล้วว่าวันนี้เราจะทำเรื่องอะไร ภาพมีให้คุณอยู่แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันเตรียมมันพร้อมอยู่แล้วเพราะฉะนั้น คุณแค่เสิร์ฟขึ้นมาเท่านั้นเองผมเรียกภาพปุ๊บคุณก็แค่เสิร์ฟแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้มันก็ต้องพูดกันน่ะ มันก็มันคือคือคนดูเขาก็รอดูอยู่ ถูกไหมฮะคือทุกสิ่งทุกอย่างมันมันถูกมันถูกเวลาเนี่ย จำกัดเข้ามาด้วยเราไม่สามารถที่จะทำรายการถึงสามชั่วโมงห้าชั่วโมงรอไปเรื่อยๆได้เพราะว่ามันมีช่วงเวลาของตากล้องก็ยืนขาแข็งแล้วเอ่อเอ่อ airtime ที่ on air ไปหรืออะไรต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างฮะมันจะถูกแบบ คือขมักเขม้นมากในการทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ยมันต้องทำงานร่วมกันให้ได้อย่างเช่นว่าภาพอ่าเราพูดถึงเรื่องนี้คุณก็ต้องเปิดเลย หรือแม้กระทั่งอย่างอ่าวันนี้ รีสอร์ท รีสอร์ทเนี้ยบางที มันมีเหตุเกิดขึ้น ก็ตอนแรกก็เบลอมาดีๆอยู่แล้ว ขอภาพต่อไปไม่เบลอรีสอร์ทมาแล้วพี่ก็เลยไม่รู้อ้าวตกลงว่ามึงจะเบลอหรือไม่เบลอ ถูกไหมฮะแต่ถ้าทางที่ถูกที่ถูกที่ควรคือ คุณก็ต้องเบลอเอาไว้ก่อนเพราะอะไรคุณก็ต้องเคารพสิทธิ์ของเขาด้วย แต่อันนี้คุณทำมาคุณไม่เคารพสิทธิ์ของเขาแล้วพี่นะอ๋อไม่เป็นไรครับช่างมันผ่านไปไม่ใช่เพราะเวลาฟ้องกูโดนฟ้อง <laughs> ทีมงานไม่ได้โดนฟ้อง
อ่า
นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่พี่ก็ไม่มายนะถ้าเกิดใครจะว่าพี่โอ้พี่วีนไวทองหรือเปล่าอย่างเงี้ยคือมันด้วยบริบทการทำงานของพี่มันจำเป็นต้องเป็นแบบนี้ พี่เชื่อว่าคุณพุทธอภิวันเป็นยิ่งกว่าพี่อีกนะ
อันนี้โดนแล้วนะอันนี้โดนแล้วนะ
อีกแล้ว อันนี้โดน
อันนี้โดนแล้วนะ
พัดพิงแล้ว
จริง
อย่างอย่างตอน
พุทธพุทธนี่ตบโต๊ะตบโต๊ะตบโต๊ะอย่างเงี้ยเป็นมากกว่าพี่อีกนะ
อย่างอย่างใน part อย่างใน
เออ
part หน้าจออย่างเงี้ยครับอันนั้น soft แล้วใช่ไหมหลังหลังข้างหลัง
อ่าเบื้องหลังกันเป็นไง
กว่านี้ไหม
หลังหลังๆไม่ค่อยขนาดนั้นหรอกแต่หน้าจอบางทีมันแบบมัน action มากไปหน่อยบางทีมันโมโหอะไรอย่างเงี้ยเออ
เพราะพี่หนุ่มเคยแซวว่าสรุปแล้วนี่เป็นทีมงานเดียวกับของคุณพิทักษ์หรือเปล่าทีม
ก็อยากได้สองทีมมารวมกันเหลือเกินตอนเนี้ย
จะเกิดอะไรขึ้นครับพี่จะเกิด
เออ
จริงๆมันมีผลครับกับการที่พอ
นั่นแหละฮะ
สมมติในเคสที่ไม่เบลอออกไปแล้วมันมีผลถึงเราไหมครับว่าต้องฟ้องหรือ
มันมันมีหลากหลายมากนะครับคือเอางี้ดีกว่าย้อนไปถึงเรื่องราวของ เอ่อ ตอนนั้นเนี่ย อาจารย์ออส บางทีช่องบางทีแบบเอามานำเสนอแล้วก็เบลอลายลายเซ็นกันหรือแบบไม่ได้เบลอหัวกระดาษแกอย่างเงี้ยแกก็ฟ้องเอาอย่างเงี้ย
อ่า
นึกออกว่าคือแล้วแล้วพี่เป็นคนทำงานอยู่ข้างหน้าจออย่างเงี้ยพี่เป็นคนอ่านอย่างเงี้ย บางทีเราก็ต้องโดนหางเลขไปด้วยอะไรเงี้ยซึ่งบางทีเราก็ไม่ได้รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทีเนี้ยอย่างทีมงานของโหนกระแสเองอ่ะพี่ว่า คือประสบการณ์ในทุกๆวันน่ะมันก็จะเป็นสิ่งที่บอกอยู่แล้วว่าอันไหนคุณทำได้อันไหนไม่ควรทำอันไหนไปล้ำเส้นเขามากเกินไปหรือเปล่าอันคือเราก็จะรู้
พี่หนุ่มหน่อย
จริงๆพี่หนุ่มกลัวไหมครับว่ามันจะมีผลต่อคนดูทางบ้านเพราะเขาไม่เห็นว่าเบื้องหลังมันเป็นยังไงแต่ว่าด้วยการที่สิ่งที่เราพูดออกไปหรือแสดงออกไปคนอาจจะตีความแค่ตรงช่วงนั้น
ทุกทุกวันนี้ก็มีคนตีความแค่นั้นเหมือนกันก็ตีแกก็จะบอกว่าพี่เป็นไวทองมั่งเหรอทำไมขี้โมโหทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ต้องขอโทษด้วยนะสำหรับคนดูทุกๆคนนะครับแต่ว่าบางทีเนี่ย
เออ เออ
วิธีการทำงานอ่ะบางครั้งมันแบบมันมันแย่จริงๆคือบางครั้งมันแย่จริงๆคือคือมันเหมือนกับว่า อยากให้มันพร้อมอ่ะอยากให้ทีมงานมันพร้อมแล้วเวลาที่มันเสิร์ฟอะไรออกไปหรือว่ามันมันนำเสนออะไรออกไปเนี่ยคือมันจะได้แบบ เรื่องมันกระชับ
ค่ะ
แล้วคนก็ไม่ต้องคนดูก็ไม่ต้องมานั่งรอ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งเอ่อ มันมันจะได้ไม่ต้องไปล้ำเส้นคนอื่นๆเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องพร้อม
พี่หนุ่มพี่หนุ่มมันบั่นทอนจิตใจไหมเวลาเราเจออะไรแบบเนี้ยแบบ
เจอข่าวแบบ
นอยไหมแบบเออทำไมเขาตีความกันไปแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น้อยอะครับคือเข้าใจได้คือพี่เคยเจอมามากกว่านี้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยแบบไม่ค่อยไม่ค่อยรู้สึกอะไรแต่ที่ที่พี่รู้สึกพี่ไม่โอเคมากที่สุดสำหรับการดูรายการโหนกระแสเลยนะที่ไม่โอเคไม่ใช่เรื่องที่มาด่าพี่เลยนะไม่เกี่ยวเลยพี่ไม่สนใจ
เออ
พี่สนใจเรื่องเดียวคือ ไม่อยากให้มีการเบลมเหยื่อเกิดขึ้น อันเนี้ยเป็นสิ่งที่พี่รู้สึกพี่แบบรู้สึกแย่มากอะไรอย่างเงี้ยอย่างบางทีแบบคนที่ตายไปแล้วคุณก็ไปไปเบรมเขาบางคนนะใช้คำว่าบางคนก็ไปเบรมเขา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยบางทีบอกว่าผมพี่พี่ก็จะพูดเออ บาปบุญนะบางทีเนี่ยแบบ เออกรรมมันมีจริงนะบางทีคุณไปด่าเขามากเนี่ยมันอาจจะไปกลับไปถึงตัวคุณด้วยก็ได้อะไรเงี้ย เขาก็จะตอบกลับมาว่าไงมะอ๋อกูไม่มีศาสนากูกูไม่กลัวกรรม อะไรก็จะมีแบบเนี้ยซึ่งแบบ
อ่ะแล้วอืมแล้วอย่างที่พี่หนุ่มแบบว่าบล็อกนะกูบล็อกบล็อกจริงไหม
บล็อกจริง บล็อกจริง
<laughs> บล็อกจริงเลยเหรอ
บล็อกจริง
เออไม่ได้ดูนะ
อ่ะก็มันก็ต้องคือคือบล็อกจริงก็คือไม่ได้ดูเพราะว่าพี่มองว่าคุณเข้ามาในบ้านผมอ่ะ
เออ
คุณเข้ามาดูในบ้านผมถึงบ้านผมเปิดเป็นสาธารณะก็จริงคุณเข้ามาดูในบ้านผมแต่ถ้าคุณทำผิดกฎบ้านผมผมก็มีสิทธิ์ที่จะทำโทษคุณได้เหมือนกัน
อืม
มันทุกทุกบ้านก็ต้องมีกฎไงฮะ
อืม
แล้วตอนนี้ภาพลักษณ์พี่หนุ่มดุดันไปเลยเนาะ
อืม พี่ไม่ใช่คนดุเลย
จ้า
จริงพี่พี่ไม่ใช่คนดุแล้วแล้วไม่เป็นคนที่แบบคุยได้ตลอดแต่ว่าเพียงแต่ว่าบางเรื่องเนี่ยพี่มองว่าบางทีมันไม่เหมาะมันไม่ดีจริงๆแล้วพี่ก็แบบบางทีอย่างเงี้ย ผู้หญิงคนหนึ่งหรือคนคนหนึ่งโดนหลอกมาจากมิจฉาชีพ มันก็ต้องดูว่าเขาเป็นเหยื่อ
อืม
แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าก็โง่เอง
อ่า
อย่างเงี้ยคือ นึกออกก็โง่เองไม่เขาหลอกไม่ได้ดูข่าวไงก็โง่ไงโง่คือ คนเราอ่ะคือชีวิตไม่เหมือนกัน ถูกไหมครับคือชื่อก็ไม่เหมือนกัน พ่อแม่เลี้ยงมาไม่เหมือนกัน
ครับ
การรับรู้มุมของข่าวก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
มันก็ไม่แปลกหรอกครับที่บางคนเขาอาจจะไม่รู้จริงๆแล้วเขาไปโดน
อืม
ไม่ได้หมายความว่าเขาโง่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะเสียเปรียบคนอื่น เท่านั้นเองไม่อยากให้มีการเบรมเหยื่อกันเท่านั้นแหละ
เออ
อืม
อืมพี่หนุ่มใน
รายการโหนกระป๋องอะฮามากอยากรู้ว่า
หึ
จะเป็นไปได้ไหมถ้าจะทำทุกสัปดาห์
อันนี
อันนี้ส่วนตัว้
โหนกระป๋องเหรออยากให้ทำทุกสัปดาห์เหรอก็จริงๆก็อยากจะทำแต่ว่าป๋องไม่ค่อยว่าง
ผม โอ
เออ้
ย
ครับ
อ๋อฝากขอคิวตรงนี้เลยเหรอ
ใช่ก็เนี่ยป๋องก็ไม่ค่อยว่างไงแต่ว่าแต่ว่าก็ชอบในรายการโหนกระป๋องมันก็ทำให้คนได้เห็นว่าทนายแก้วเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ถามว่าทนายแก้วเขาซีเรียสไหมครับผมจากก่อนหน้านี้มีแค่คำพูดพี่หนุ่มแต่ตอนหลังมันมีคลิปประกอบ
แต่ไปซีเรียสอะไรก็มันเรื่องจริงทั้งนั้น
ความน่าเชื่อถือของความเป็นทนายเพราะเขาเป็นทนายส่วนตัวพี่หนุ่มด้วย
ไม่ใช่คือแก้วต้องอย่างนี้ก่อนแก้วไม่ใช่ทนายส่วนตัวของพี่
อ๋อเหรอ
เพียงแต่ว่าแก้วอ่ะก็จะคือจะเป็นคนที่มาออกรายการโหนกระแสบ่อย นะครับแล้วพี่ก็เห็นว่าเขาอธิบายเรื่องของ ข้อมูลทางกฎหมายได้ได้ชัดได้เคลียร์ในบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอเคให้แก้วเข้ามาได้บ่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวทนายของพี่มีหลายคนแก้วก็แก้วก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่ก็จะมีคนนู้นคนนี้อีกเยอะแยะมากมาย
พี่หนุ่มพอมันเกิดการนี้ขึ้นพอหลังจบรายการมันมีการคุยกันไหมกับทีมงานว่าต้องทำยังไงไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์ใน
โอ้ คุยทุกวัน
อ่า
แล้วก็เป็นเป็นทุกวันอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
แต่หลายคนก็รู้สึกว่าเชียร์เรานะหมายถึงพอเกิดการนี้ทุกคนก็ลุ้นไปว่าเมื่อไหร่มันจะมาเมื่อไหร่มันจะเบอร์เสร็จ
ก็มัน
หมายถึงคนดูเขารู้สึกว่าอ่าลุ้น
ไม่หรอกแต่แต่บางทีบางทีก็ต้องยอมรับบางทีอาจจะเป็นความใจร้อนของพี่ด้วยก็ได้อืมส่วนหนึ่งก็ไม่อยากไปโทษทีมงานทั้งหมดเขาก็คงจะเหนื่อยในมุมเขาแหละ
อืม
เพียงแต่ว่าเราก็เหนื่อยในมุมของเราต่างคนต่างเหนื่อยไงมันก็อาจจะแบบพอดีเราเป็นเจ้านายไงเราก็เลยว่าเขาได้ไงเขาคงจะไปแอบด่าเราลับหลัง
สัมผัสได้มาสัมผัสได้มา
มันต้องมีอยู่แล้วล่ะ เลขานินทานายเจ้าลูกน้องก็ต้องไปด่านายมันเป็นประจำอ่ะที่นี่มีใครไม่เคยบ่นนายตัวเองไม่มีหรอก
รักมากรักมาก
โอ้ยมีไม่เชื่อหรอกไม่มีหรอกเมื่อเมื่อไหร่ขึ้นเงินเดือนให้กูทีวะเนี่ยกูจะงุ้นต้องมีพี่บอกไม่ต้องมี มี นะ นะ
อ้าวกูถามพี่หนุ่มครับขอย้อนกลับไปเรื่องน้องเมื่อกี้ก่อน เมื่อกี้คนถามว่า เราฟ้องเขาแล้วแต่เขาก็ยังตอบโต้เราถ้าพูดในแง่ของภาษาโซเชียลคือยังปากแจ๋วกลับมาตรงนี้พี่หนุ่มซีเรียสหรือว่ามันกลายเป็น
ไม่หยุด
พี่พี่พี่ไม่ซีเรียสหรอกครับคือพี่เฉยๆอย่างที่บอกนะก็ไม่เป็นไรก็คือก็ก็คือแล้วแล้วแล้วแต่แล้วแต่ตัวเขาแล้วกันแต่ว่าพี่พี่อ่ะ เฉยมากพี่พี่แบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โกรธเคืองไม่ได้อะไรเลยเพียงแต่ว่าแค่บางเรื่องเท่านั้นเองถ้าเรื่องอื่นๆนะพี่โอ้โหพี่เจอมาเยอะกว่านี้พี่เจออะไรมาหนักกว่านี้เยอะมากการที่แบบเออจะมีคนคนหนึงจะมาแบบ พูดแซะพี่ว่าพี่อะไรเงี้ยพี่พี่ไม่ว่าเลยพี่โดนแซะอยู่ทุกวี่ทุกวันอยู่แล้วพี่ก็เฉยๆเพียงแต่ว่า แล้วพี่ไม่สามารถทำให้คนอื่นทุกๆคนรักพี่ทั้งหมดได้มันก็มีทั้งคนรักคนเกลียดอะไรก็ก็แบ่งกันไปเพียงแต่ว่าคนที่จะเกลียดหรือคนที่ไม่ชอบก็แค่เอ่ออย่าอย่าอย่ากล่าวหาอย่าล้ำเส้นพี่เกินไปนักเท่านั้นแหละ
อืมแสดงว่าการร้องเพลงใส่หรือการอาบน้ำใส่ไม่ได้มีผลกระทบจิตใจเรา
อ๋อไม่เกี่ยวเลยครับไม่เกี่ยวเลยครับไม่เกี่ยวเลยครับก็น้องน้องก็เป็นเป็นสิทธิ์ของน้องเขาไม่ได้เกี่ยวกับพี่อยู่แล้ว
เออโอเคครับ
ครับ ครับ
พี่หนุ่มอินเสิร์ตถึงที่ทางข้าง
นี่เราไม่ได้
พี่บุ้ง